ไปถ่ายคลิปลงยูทูบ ก็มาปิดเขาประมาณเขาปิดยูทูบแบบนี้
ฮะ
เพราะงั้นต้องเจ้ามันเขาปิดยูทูบแบบนี้
ทำไม
ตักแล้วไปเห็นมาถ่ายคลิปอยู่ ต้องขอเป็นแสนหรอ
หายไปหกคนเห็นอยู่
<laughs> เข้าราจารย์เนี่ย
ไป ดาวดาว
<laughs> เข้าราจารย์เอ็ม มาแล้วมาแล้ว <laughs>
นี่
เอาลงมาแล้วลงเลยหาย
เขาเล่นทีเผลอนะหมูดาวเขาเขาหลอกนะ เขาหลอกนะพอเราเผลอปุ๊บเอาเลย
ดาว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 
จะทำอาจารย์เอ็มไหมคอยดูนะคะ ส่วนมากคนโดนจะโดนคนเสื้อดำนะคะจะโดนบ่อย <laughs> ไปหลอกล่ออย่างเงี้ย นะ <laughs> น่า <laughs> น้องดาวแกล้งจานเอ็มนะคะ
อย่างไร ตังค์มันบอกหมอมาดิ บอกหมอมา บอกรู้บอกบอกหมอมา
ไม่ไรไม่ไรมั่ว ไปถ่ายงูไรมั่ว
โอ้ ดาวเสกคาถา ไทยหวานไทยครับ
ดาวเสกคาถาเขาอะ ได้ไป
ดาวมีคาถาภาษาดีกว่า ดาว ไปครับ หวาน
ไม่ปลอดภัย
เสื้อผ้า
ทำไมครับ
ดาวตัด
ก็หลายวันแล้วครับ
ยังว่าจะกลัว
ไปบ้านมิ่ง
เดินไปถึงไง
ใช่
ขับรถไปเลย
ขับรถไปก็ได้
เออ
ก็คุณไม่ค่อยแข็งแรง
อืมกินมาได้ค่ะ
อ่า
ชิงหญิงจ่อยจ่อยเอาละเด้อวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นเดินงานหน้ามันเป็นอย่างไร